นี่หุ่นที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือ Gundam Double X นั่นเองครับทุกคน ที่ปัจจุบันเนี่ยได้กลายเป็นหุ่นสีทองไปแล้วนะเพราะว่าความเก่งกาจของเขาเนี่ยมันเก่งมากมาผมเรามาดู skill สุดเท่ของ Gundam Double X กันดีกว่าโอ้โห โคตรแรงระเบิดตู้ม เหมือนดูหนังกันอยู่ข้างหลัง นี่คือฉากจบของ Double X นั่นเองครับทุกคน เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูช่อง T5PX นะครับดูผมเทพเองนะแล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวเทิร์นเบสทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมหรือหลงเข้ามานั่นเองนะวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Gundam Supreme Battle ในเซิร์ฟเกาหลีนั่นเองครับทุกคนตบมือเลยเนี่ยผมว่ามาอยู่ใน ID ของผมในเซิร์ฟเกาหลีเองนะทุกคน วันนี้ เนื่องจากว่า ID ในเซิร์ฟหลักของผมเนี่ยเซิร์ฟจีนดั้งเดิมผมเนี่ยไม่มีหุ่นตัวไหนที่จะรีวิวได้แล้วนะทุกคน ผมก็เลยลัดคิวมา เล่นในเซิร์ฟนี้แล้วก็รีวิวในเซิร์ฟนี้กันก่อนนะทุกคน เพราะว่าผมขอพูด EP ก่อนแล้วกัน EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่วะ10 13หรือ14จำไม่ได้นะประมาณนี้แหละประมาณ13 14หรือ12นั่นแหละประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันจะมีซับขึ้นนั่นแหละ ถ้าผมบอกถูกก็สักอันนึงแหละครับประมาณ12 13 14แล้วสักอันนึง ก็ ID นี้ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะผมก็จะเอามาเปิดตัวครั้งแรกนั่นเองนะ แต่เดี๋ยวค่อยแบบว่าค่อยมาเปิดตัวอีกทีนึงแล้วกันนะก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะทุกคนก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะทุกคน แล้วก็ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปเลยเนี่ยแล้วก็พาทุกคนไปดูโฆษณากันสักครู่ผมไป เอาล่ะขอโทษที่ขัดจังหวะนะครับทุกคนผมก็ มาดูโฆษณานี้กันก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งกดข้ามนะ ไปเรามาอยู่ที่ช่องของผมนั่นเองนะแล้วก็ถ้าที่ผมไปสำรวจมานะทุกคน คนส่วนใหญ่กว่าทั้งหมด 98 ไอ้ 97.8% เนี่ยยังไม่ได้กดติดตามผมนะทุกคนใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยกดให้ด้วยนะผมที่เบกต้องขอ กราบไหว้นะครับทุกคนอย่าลืมกดให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่รับชมกันทุกวันนะและรับชมกันบ่อยๆนะทุกคน อย่าลืมมากดติดตามและกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนไปดูคลิปกันต่อได้เลย หลังจากที่ทุกคนดูโฆษณาเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูในคลิปกันต่อได้เลยนะทุกคน ไปวันนี้หุ่นที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือ Gundam Double X นั่นเองครับทุกคน ที่ปัจจุบันเนี่ยได้กลายเป็นหุ่นสีทองมาแล้วนะเพราะว่าความเก่งกาจของเขาเนี่ยมันเก่งมากเก่งจนแบบว่าเกมต้อง buff ให้เป็นหุ่นสีทองนะมันเก่งมากๆนะใครที่ไม่มีใน ID นี่ผมว่าถือว่าพลาดมากๆนะทุกคนแบบว่าเพราะเป็นตัวที่เก่งมากนะคือเกมGundam Double X เนี่ย มาผมปั้นไว้อะไรยังไงและใส่ของอะไรยังไงบ้างนะครับผม ผมเอาไปเลเวล30แล้วนะก็เกือบจะ4ดาวแล้วทุกคนส่วนตรงนี้เนี่ยทักษะผมปลดไปหมดแล้วเป็นขั้น10ขั้น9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 แล้วก็ขั้น10ครับผม นี่ก็เป็นคนขับของเขานะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ไว้แค่นิดเดียวเอง skill ก็มีประมาณนี้ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ใน arena ด้วยนะแต่ว่าขอรีวิวก่อนนะทุกคนขอแบบสอน combo เล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะทุกคนก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะ ไม่เหมือนกันทุกคนตอนนี้ผมก็ใส่ประมาณนี้นะทักษะผมก็เปิดได้แค่2ช่องนะจริงๆมันต้องเปิดประมาณ3ช่องนะทุกคนถึงจะเก่งอ่ะ แต่ผมก็แบบว่ามาใช้งานก่อนแล้วกันนะไปครับผมเราไปดู combo ของตัวนี้เลยดีกว่าว่ามี combo อะไรบ้างและเล่นอะไรยังไงนะทุกคนไป ผมก็ไม่ได้ทำคลิปเกม Gundam นานเลยนะแต่ก็คิดถึงเหมือนกันแล้วก็เลยกลับมาทำสักเล็กน้อยนะทุกคน เพราะผมเนี่ยไม่ได้ทำมาก็หลายอาทิตย์แล้ว เปิดมาก็จะมียานบินขึ้นไปนะครับผมเรามาดู skill หนึ่งก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปดู combo skill หนึ่ง การยิงทั้งหมดยิง beam สี่เหลืองทั้งหมด9นะทุกคนมันก็จะมีอะไรมาช่วยยิงด้วยนะ มียานของตรงนี้ช่วยยิงแล้วส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นการถอยหลังแล้วก็ยิงมานะทุกคนเนี่ย ถอยหลังแล้วก็ยิงนะอย่างนี้ครับผม นี่ หลังแล้วก็ยิงนะ ส่วน skill ที่2เป็นการโจมตีปกตินะทุกคนแล้วก็มีด้านหลังนะผมจะโจมตีปกติให้ดูก่อนที่จะไปด้านหลัง นี่ครับผม ตีไปนี่คือการตีธรรมดา นี่ครับผมประมาณนี้นะ โคตรโกงนะตัวนี้เล่นยังไงก็โกงนะทุกคน แล้วมาดูด้านหลังนะครับทุกคนเป็นการปานะให้ล้มเลยนะทุกคนไม่ใช่ stun นะทุกคนเป็นการแบบปาอะไร ปาดาบไปนะทุกคนแล้วก็ให้มันล้มเลยนะส่วน skill ที่3การเรียกยานแล้วก็ยิงอย่างนี้ผม นี่เกือบตายนะ นี่เรียกยานแล้วก็มายิงได้ครับอย่างนี้เลย ส่วน skill ด้านหลังของ skill 3คือทีเด็ดเลยครับผมโกงมาก การยิง beam สีฟ้าขนาดใหญ่นะทุกคนแล้วก็บึ้มอย่างเงี้ยเลย แต่ต้องยิงแบบว่าต้องขึ้นที่สูงแล้วก็ยิงนะทุกคนถ้ายิงแบบกับว่าแบบว่าอะไรปกติมันจะ ไม่ระเบิดแบบขนาดนั้นนะทุกคน นี่เป็นการแปลงร่างยานนะทุกคนนี่ skill ที่4เป็นการแปลงร่างยานนะทุกคนสามารถแปลงร่างได้อย่างนี้ได้นะ นี่ skill ด้านหลัง skill ที่4นะทุกคนเป็นการ ถอยตัวออกมานะทุกคนแบบ เหมือนแบบนี่ กระโดดออกมาเฉยนะประมาณนี้ skill ยานมีอะไรบ้างนี่ครับผมเราสามารถแปลงร่างออกจากยานแล้วก็มายิงอย่างนี้ได้นะทุกคนแล้วสามารถยิง combo ต่ออย่างนี้ได้เลยนะทุกคน แล้วมันก็จะมีตัวอะไรออกมาช่วยเราทุกคนเป็นร่างโคลนของเรานั่นเองนะที่จะมาช่วยเรายิงนะทุกคนประมาณนี้เลย เราไปดู ulti กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงหลอดของเขา ulti มือแล้วก็ช่วยกันยิงนะ Double X เป็นร่างโคลน Double X นะทุกคนแล้วก็ถ้ายิงก็ไปอย่างนี้เลยครับผม อลังการงานสร้างมานะตัวนี้ แล้วผมเนี่ยถอยหลังปุ๊บแล้วก็ยิงอย่างนี้ได้บึ้ม ก็ประมาณนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่าเหมือน คลิปกันก่อนนะที่เราเคยทำนะแล้วก็เราไปแบบ ไปสอนอะไรอย่างงี้นะไป แล้วผมเราไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมกันก่อนว่าในเซิร์ฟเกาหลีของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคนฉลองครบรอบ4ปีนะคนเหมือนกับเซิร์ฟจีนดั้งเดิมเราเลยนะก็ฉลองครบรอบ4ปีนะทุกคนให้เรามาเล่น rank 2ตานะครับผม quest นี่คือการเล่น rank 2ตานะทุกคนเพื่อที่จะได้รับหินสีทองฟรีได้เลยนะอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะทุกคนโคตรดี โคตรดี ไหนอะไรต่อตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นโหมดต่างๆนะทุกคนให้เราเก็บแต้มไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้ของรางวัลมากมายนะผมประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็แค่ล็อกอินลาวานะทุกคนทุกคนทำได้อยู่แล้วผมมันง่ายมากๆนะตรงนี้ก็สามารถมาตีบอสเพื่อที่จะได้รับเงิน แล้วก็รับเศษไปอัพดาวให้หุ่นของเราเนี่ยเก่งขึ้นไปมากขึ้นได้นะทุกคน ไปรีวิวอะไรผมจะรีวิวแค่2ตาเท่านั้นทุกคนเพราะว่า ผมไม่รู้จะไปรีวิวในไหนละ โอเคไปครับผมไปเราไปใช้ Double X ตัวเดียวก็พอนะ Double X ตัวเดียวก็ไหวครับทุกคนแบบชิวๆด้วย แบบชิวๆเลยอะนะ มา นี่โคตรเท่แล้วกันนะ Double X Double X ไป อุ้ย นี่ มันเล่นได้หลายแบบนะทุกคนมันเล่นได้แบบหลาย combo จัดอะยิงอย่างนี้ก็ได้ combo ยิงอย่างนี้แล้วก็ยิงก็ตามด้วยอันนี้ต่อแล้วก็ระเบิด เนี่ยมันเล่นได้หลายแบบนะทุกคนตัวที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะทุกคน นี่ นี่ก็เป็น skill พุ่งชนนะสำหรับยานนี่ตายด้วย นี่ก็กระโดดออกจากยานนะทุกคนแล้วก็ส่งนี้ไป มันตีไม่โดน บิน เอ้ยโหเมื่อกี้มันค้างนะทุกคน ยิงบีมตายเลยโหโคตรแรง นี่ผมจะลองให้มันตีดิ จะลองให้มันตีผมจะลองให้มันตี เฮ้ยรีวิว ulti สุดเท่นะ มาแล้ว ulti มาผมเรามาดูอีก skill สุดเท่ของกันนะเดี๋ยวไปกันว่าโอ้โห โคตรแรงระเบิดตู้ม เหมือนดูหนังแบบกันไอ้ไดมอนด์บอลเลยนะโอ้โหโคตรเวอร์ นี่ยิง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  นี่จบเป็นร่างยาน
戦いは終わりました。
ถ้าจบมี2แบบนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแบบนึงเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน น่าถ้าจบอีกแบบหนึ่งน่าจะเท่กว่านะสำหรับผมอ่ะ นี่เป็นท่าจบอีกแบบหนึ่งนะ มาใครอยากให้ผมรีวิวหุ่นตัวไหนใน ID นี้ก็สามารถบอกได้นะทุกคนในคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะทุกคนในคลิปที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับใครที่เห็นก็ สามารถหยุด stop แล้วก็สามารถบอกผมได้นะผมอยากให้ผมรีวิวหุ่นตัวไหนนะ <coughs> ไปเราใช้อีกอันนึงละ เดี๋ยวผมมานี่เลย มารีวิวกันต่อนะทุกคนตาสุดท้ายแล้วทุกคน มาตาสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันทุกคนไปครับผม นะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เนี่ยและยังไม่กดไลค์เนี่ยกดไลค์ผมด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนมันไม่ได้ตังค์หรอกครับแต่ผมก็อยากได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะทุกคนเพราะผมจะได้มี แรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนทำคลิปสนุกๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมอีกนะ มา ยิงก่อนเลยแล้วก็ยิงซ้ำเลย ตายผมบอกเลยโดน skill อย่างนั้นอะ เนี่ย โดนอย่างเงี้ย ตัวละ 7-8 พันนะคือหายหมดอะผมบอกเลย อุ๊ยมันหลบได้ เรียบร้อย โอ้โหมันจะตายเลย มันจะตายแล้วอะ อันตีโอ้โห โอ้ยตายด้วย <laughs> โดนได้ไงก่อน คือมันเดินมาโดนพอดีนะทุกคนมันก็เลยตายระเบิดตุ๊บอย่างนี้เลย เวลาลากโคนผมอยู่ข้างหลัง นี่คือฉากจบของ Double X นั่นเองครับทุกคน โคตรเท่นะ ก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมด้วยนะทุกคน อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไปด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะวันนี้ผมT5PXต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับผมวันนี้ผมT5PXไปละบ๊ายบาย